สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคมนะคะ เป็นการดูแบบภาพรวมคงไม่ได้เน้นไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งเป็นพิเศษเนาะ ก็เก็บแต่เรื่องราวดีๆในคลิปไปก็พอนะคะ ไม่ต้องไปใส่ใจกับเรื่องราวที่เหลือ หรือเรื่องราวที่มันแย่ๆหรือมันไม่ค่อยดีนะคะ เก็บพลังงานบวกไปก็พอ ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ID ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ โอเค เริ่มกันเลยสำหรับความรักของชาวราศีกรกฎ Serendipity นะคะ ในเรื่องของความโชคดี เดือนนี้คุณอาจจะโชคดีเป็นพิเศษเรื่องของความรัก บางคนอาจจะโชคดีในเรื่องของการเงินด้วย บางคนอาจจะถูกหวยนะคะ งวดที่ผ่านมาถูกกันหรือเปล่า <laughs> โอเค ต่อไปนะคะ ไม่มองว่าเดือนนี้คุณจะโชคดีในเรื่องของความรักนะ มันเป็นไพ่ของความโชคดี เป็นไพ่ของความสุขนะคะ อาจจะ lucky in love lucky in game หรือเปล่า ใครจะไปรู้เนาะ ดูกันต่อไปนะคะ Owl Spirit you see clearly now กับ Skunk Spirit know your worth บางคนคุณมองเห็นบางสิ่งบางอย่าง บางความรักความสัมพันธ์ชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วคุณก็รู้คุณค่าของตัวเองมากขึ้น พอคุณเห็นคุณค่าของตัวเอง พอคุณรู้คุณค่าของตัวเอง กลับกลายเป็นว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้เนี่ย คุณเองอาจจะโชคดีแล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะในเรื่องของความรักเนาะ ต่อไป Love yourself first. Your self-respect make you more romantically นะคะ attractive โอเค เดือนนี้มองว่าชาวราศีมังกร โฟกัสกับการรักตัวเอง โฟกัสกับการเห็นคุณค่าตัวเอง คุณจะกลายเป็นคนที่ดึงดูดกับความรักได้มากขึ้นแล้วดีขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลัง เดือนพฤษภาคมนี้นะคะ โอเค ต่อไปนะ มาดูพลังงานของคุณดีกว่า ขออนุญาตดูพลังงานของชาวราศีกรกฎค่ะ ขออนุญาตดูพลังงานของชาวราศีกรกฎค่ะ Six of Pentacles ช่วงนี้คุณอาจจะไปโฟกัสที่การทำบุญ การช่วยเหลือคนอื่นนะคะ การให้เวลาตัวเอง การ balance ตัวเองในเรื่องของความรู้สึก หรือการลงทุนลงแรงเรื่องของความรักมากขึ้น 4 ดาบนะคะ Six of Swords Queen of Wands ไพ่ High Priestess คุณเลือกที่จะนิ่งอ่ะ นิ่งนะคะ ถอยออกมาห่างออกมาจากความสัมพันธ์ที่มัน toxic นะคะ คุณโฟกัสกับตัวคุณเองกับความสุขกับ passion ของตัวคุณเองมากขึ้นนะคะ คุณเหนื่อยแล้วกับการที่ใครคนหนึ่งไปไปมามา energy ของคุณมองว่าที่คุณนิ่งคุณเงียบที่คุณไม่ทำอะไร เพราะว่าคุณต้องการ balance พลังงานในตัวของคุณเองนะคะ บางคนคุณอาจจะให้จนเกินพอแล้วนะ ให้มากเกินไปนะคะ Justice นะคะ เหมือนคุณเลือกจะตัดสินใจที่จะเลือกที่จะให้ตัวเองให้สิ่งดีๆกับตัวเองมากกว่า Queen of Cups ขยาย 6 ดาบ Eight of Cups หันหลังจากสิ่งที่มันไม่ตอบโจทย์คุณนะคะ เมย์รู้สึกว่าคุณให้มาเยอะแล้วนะสำหรับชาวราศีกรกฎคุณใจดีมากๆนะคะ คุณให้เขามากๆ คุณ เป็นคนที่ใจอ่อนนะคะ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น แต่สุดท้ายแล้วคุณเองนั่นแหละที่เหนื่อยเอง Queen of Wands กับ The Hermit ขึ้นมาขยายกัน High Priestess กับไพ่9กับ 5 ไม้เท้าเมย์มองว่าที่คุณนิ่งคุณเงียบส่วนหนึ่งเพราะคุณไม่ชอบดราม่า คุณไม่อยากที่จะทะเลาะกับใคร คุณไม่อยากที่จะมีปัญหานะคะ คุณเลือกที่จะเดินหันหลังมาจากสิ่งที่ทำให้คุณทุกข์ใจ ทำให้คุณไม่มีความสุข สิ่งที่ดึงพลังงานลบๆของคุณ ช่วงนี้คุณจะโฟกัสกับตัวเองมากกว่า บางคนอาจจะถึงเวลาที่คุณเองอาจจะรู้สึกว่าต้องตัดสินใจสักที ต้องเลือกตัวเองสักทีนะคะ เพื่อจะได้เจอสิ่งที่ดีกว่านี้ หรือว่าเพื่อตัวคุณเองไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ แต่เมย์มองว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ คุณจะเลือกตัวเองนะสำหรับชาวราศี กรกฎนะคะโอเค ต่อไปมาดูพลังงานนะคะ ของเขาคนนั้น ของชาวราศีกรกฎนะคะ ว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวกรกฎนะคะ เขาคนนั้นของชาวราศีกรกฎคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีกรกฎ Nine of Wands ทะเลาะกันบ่อย มีปัญหากันบ่อยนะคะ ทะเลาะกันอีกแล้ว ทะเลาะกันรุนแรง เรื่องราวเดิมๆ ปัญหาเดิมๆนะคะ แต่เมย์มองว่าเขาเองก็ยังไม่ปล่อยคุณไป เขายังมี passion กับตัวคุณอยู่ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวราศีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ยังเลือกไม่ได้เลย ไม่รู้จะทำอย่างไรนะคะ ถ้าในกรณีที่มี 2-3 คนในความสัมพันธ์ เมย์มองว่าเขาเองก็ยังไม่เลือกนะคะ ยังไม่เลือก Two of Cups ขึ้นมา แต่เขาเอง ผูกพันกับคุณ มีความรักให้กับคุณ Two of Cups Two of Swords เหมือนเขาเองอาจจะต้องเลือกระหว่างความรัก บางคนอาจจะต้องเลือกระหว่างคนสองคน อาจจะบางครั้งอาจจะหมายถึงสถานการณ์ บางคนก็อาจจะต้องเลือกคุณกับอย่างอื่นที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับมือที่3แต่อย่างใด แต่อาจจะเป็นเรื่องราวอื่นๆนะคะ เมย์มองว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันน่าจะรักๆเลิกๆกันมาหลายรอบแล้วนะคะ เขาเองก็เหนื่อย แต่ว่าเมย์มองว่าพลังงานของเขาอะก็ยังไม่อยากที่จะปล่อยคุณไป หรือว่ายังไม่พร้อมที่จะปล่อยคุณไป นะคะ ขยาย 10 ไม้เท้า 9 ไม้เท้าเป็น 10 เหรียญ บางคนอาจจะเป็นครอบครัวกันอยู่นะคะ เป็นครอบครัวกันแล้ว เขาเองยังไม่อยากที่จะเสียสละ หรือว่ายังไม่อยากที่จะให้ครอบครัวหรือความสัมพันธ์นี้มันพังลง ขยาย The Tower เป็นไพ่ Nine of Wands ขึ้นมา สิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันพัง เมย์มองว่าเป็นความ การเอาแต่ใจ การอยากทำอะไรทำนะคะ ในตัวของเขาเอง บางคนอาจจะเป็นเรื่องของการเจ้าชู้ก็ได้ นะคะ Queen of Wands ขยาย The Lovers เขายังมี passion กับคุณ เขายังรักคุณอยู่ ถึงแม้จะมีปัญหากันบ่อย ทะเลาะกันบ่อย แต่ยังรักคุณ นะคะ สองดาบกับไพ่ The World ขอขยาย2ถ้วย 9ถ้วย คุณยังเป็นคนที่เขารักที่สุด เป็นคนที่เขาถูกใจที่สุด ไพ่4ถ้วยขึ้นมา แต่ความสัมพันธ์นี้มันไม่ง่ายเลย มันไม่ smooth เลย ทะเลาะกัน ไม่รู้สึกพลังงานที่ได้คือทะเลาะกันบ่อย มีปัญหากันบ่อย จะเป็นด้วยความที่เรื่องราว ที่เป็นนิสัยของเขา หรือจะเป็นที่นิสัยของคุณก็ได้ บางคนคุณอาจจะอยู่ในรักทางเลือกนะคะ ไพ่ The Lovers ขึ้นมา เขาอาจจะเป็นคนที่เขารักคุณก็จริง เขาให้ความสนใจคุณก็จริง แต่เขาเองก็ยังไปมี passion กับคนอื่นนะคะ มีทางเลือกอื่น มีคนอื่นเข้ามา แต่ถามว่าเขาจะทำอย่างไรกับชาวราศีกรกฎในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ เมย์มองว่าเขาเองก็ยังไม่ปล่อยคุณไปนะคะ ต่อให้มีปัญหาหรือว่าต่อให้ทะเลาะกันหนักแค่ไหน เดี๋ยวเขาก็กลับมาแหละ แต่ถามว่าถ้าสมมติคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเป็นสามเศร้า ก็อาจจะหมายถึงเขาเองก็ยังจะไม่เลือกใครนะคะ ถ้าคุณเป็นคนมาก่อน เขาเองก็อาจจะยังไม่ทิ้งอีกคนที่มาทีหลัง ถ้าคุณเป็นคนที่มาทีหลังแล้วเขาเองมีครอบครัวอยู่แล้ว เขาเองก็ยังไม่ทิ้งคุณ แล้วก็ยังไม่ตัดสินใจในเรื่องของคนที่มาก่อนนั่นเองนะ ใต้สำรับเป็นไพ่8เหรียญนะคะ หลักๆเขาอยากโฟกัสกับความมั่นคงการเงินการงานของตัวเขาเองด้วยเหมือนกัน หรือบางคนเขาต้องการที่จะใช้เวลาในการเรียนรู้คุณไปอีกสักพักใหญ่ๆนะคะ คือเขาไม่รีบนั่นแหละเนาะ โอเค เขาคนนั้นของชาวราศีกรกฎ อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีกรกฎคะ I want to be more than friends เขาอยากที่จะเป็นมากกว่านี้ อยากจะเป็นมากกว่าเพื่อน อยากจะเป็นมากกว่าคนคุย นะคะ I mess everything up แต่เขารู้นะว่าเขาคือคนที่ทำให้ทุกอย่างพังนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างพังเพราะเขา เพราะนิสัยเขา เพราะความเอาแต่ใจของเขา It is your fault บางคนเขาอาจจะโทษคุณด้วย นะคะ โทษที่บางคนคุณอาจจะดูแลเขาไม่ดีพอหรืออะไรก็แล้วแต่ บางคนอาจจะไปเช็คเขาไปตามเขา ไปตื้อเขาหรือว่าไปวุ่นวายกับเขามากเกินไป เมย์มองว่าส่วนหนึ่งลึกในใจเขาถึงแม้เขารู้ว่าเขาเองเป็นคนผิด แต่ลึกๆแล้วก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ที่เขารู้สึกว่าเขาเองยังโทษคุณอยู่นะคะ อันนี้ก็ให้ระวังไว้เนาะ I want a family with you เขาต้องการที่จะมีครอบครัวกับคุณ พร้อมที่จะจริงจังกับคุณ ถ้าบางคนมีครอบครัวอยู่แล้ว เมย์มองว่าเขาเองก็จะเลือกครอบครัวของตัวเขาเอง นะคะ ก็คือถ้าเป็นครอบครัวกันอยู่นะ หรือว่าถ้าคุณเป็นอะไรก็แล้วแต่ยังไง ไม่ว่าจะเป็นสถานะคนมาก่อนมาหลังคนคนนี้เขาจะเลือกครอบครัวของเขานะคะ You are the one for me บางคนคือคนที่ใช่ของเขานั่นแหละ คือคนที่ใช่ คือคนที่เขาต้องการ แต่บางครั้งอาจจะต้องการเวลานะคะ ต้องการบทพิสูจน์หลายๆอย่าง เมย์รู้สึกว่าเขายังไม่ยอมแพ้ง่ายๆในความสัมพันธ์นี้ ต่อให้มันไม่ smooth หรือว่าต่อให้มันมีปัญหากันแค่ไหน สุดท้ายแล้วเขาเองก็ยังจะสู้เพื่อความสัมพันธ์นี้อยู่ เพราะว่า เขารู้สึกว่าคุณเองเป็นคนที่ใช่ของเขาเป็นคนคนนั้นของเขาอะแต่ว่า บางทีอาจจะเป็นคนที่ใช่ในผิดช่วงเวลาที่ผิดหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็พิจารณากันเอาเองเนาะ อ่ะโอเค ต่อไปไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีกรกฎ นะคะ ในเรื่องของความรักนะ ไพ่จักรวาลอยากจะแนะนำอะไรคะ Action speak loudly. Express your love through actions. ถ้าคุณอยากจะให้เขารู้ว่าคุณรู้สึกยังไง คุณอาจจะต้องแสดงออกนะคะ มากขึ้นกว่าเดิมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือถ้าคุณอยากจะรู้ว่าเขาเป็นคนยังไง เขารักคุณไหม ให้มองที่พฤติกรรมของเขา เพราะว่าพฤติกรรมของเขานะคะ action การกระทำของคนเราเนี่ย มันพูดชัดเจนที่สุด แล้วมันแสดงออกชัดเจนที่สุด มากกว่าคำพูดที่เราใช้พูดกันทุกวันนะคะ โอเค ไม่มีอะไรแล้วล่ะสำหรับความรักของชาวราศีกรกฎ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง อยากดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ID ที่มีให้ใต้คลิปมาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย